ทอม Fish jung นะครับ
สวัสดีครับ
พี่สุทนนะครับผมสำหรับที่นี่ก็จะเป็น มาที่ไหนพี่สาเชิงเทราเนาะ
ฉะเชิงเทราครับ
สาเชิงเทรานะครับ มาไกลนะครับ ก็หมายธรรมชาตินะครับ ตามศอก5 เซนเอาแล้วธรรมชาติ
เดี๋ยว
หมายธรรมชาตินะ
ความหมายธรรมชาตินะครับ
โอ้โห ปลาเล็กรอดหมดเลยนะ
โอเค
ผมว่ามีชนนะ มีชนลึกๆเลยนะ น้ำลึกด้วยนะ
น้ำลึกน้ำลึกมากเลย
น้ำลึกมากครับโอ้โหเต็มแหเลยครับ
นั่น
โอ้ยมีตัวนะ นี่
มีตัวอยู่มีตัวอยู่ใช้ได้
โอ้ย
ปลาตะเพียนด้วย
ไม่แห้วด้วยไม่แห้วมีตัว
ใช้ได้ใช้ได้
มาดูครับนี่ก็ฉากแรกนะ นี่ฉากแรกก็เต็มแหเลย
เดี๋ยวเรามาดูกันตอนจบอีกที
โอ้ สวยงาม
โอเคครับไซส์นี้
มาดูกันครับว่าจะได้ดูไปดูใกล้ๆพี่ นี่ก็ใช้แหฝรั่ง6 ศอกตา5 เซนนะพี่ ก็พี่สุทน ชี้เป้าให้นะ นี่ปลาตะเพียน
เดี๋ยวเราไปตามจุดที่เป็นเวิ้งเวิ้งอ่ะ
ปลานิล นี่ฮะ โอเคพี่ มาเก็บปลาใส่ถุง นี่
เรามาดูอีกจุดหนึ่งฮะ
ดูนะครับ
ตรงเวิ้งเนี่ยครับผม นั่นแหละสวย
หนึ่งนะครับน้ำน่าจะตื้นนะ มีตัว เอาเลยครับ พี่ทน
โอเคครับปลาตะเพียนใช้ได้ครับผมไซส์สวยฮะ
โอ้มาดูใกล้ครับเอาอีกแล้ว ปลาตะเพียนอีกแล้วนะครับมีตัว มีตัวไปโดนเหรอพี่
มีตัวเป็นโดนครับ
นี่ครับปลาตะเพียน
ตะเพียนครับ
ไซส์อะไรนะพี่3 นิ้ว
สามนิ้วครับตัวนี้ใช้3 นิ้ว
โอเค ปลาเยอะนะครับ
ไปเยอะไปเยอะน้ำลึกเราต้องมาดูอีกทีว่าเราจะได้ตัวไหม
ของอะไรพี่ของอะไร ดูดิ เมื่อกี้ปลาเยอะนะ ใช้5 ศอกนะ6 ศอกตา5 เซน โอ้โห
นั่นได้
ดูนี่
แจ๋วแจ๋ว
โอ้โห
ไซส์สวยด้วย
สวยนะครับมาดูครับ นี่
มีตัวไม่มีผิดหวังครับ
มีตัวครับหลายตัวเลยโอเคเราเก็บหมดครับ นี่ครับมาดูครับผลงานของแหฝรั่ง6 ศอก5 เซนนะ มาดูครับนี่ ไซส์นี้โดนหมดเลยครับ ไซส์อะไรนะพี่ทนประมาณนี้3 นิ้วปะ
3 นิ้วครับ3 นิ้วใช้3นิ้ว
3 นิ้วเก็บหมดครับ นี่ไปดูใกล้ๆครับ ไอ้นี้เป็นอะไรสาดสังสาวใช่ไหม นี่ครับบางบ่อ
อันนี้น่าจะเส้นบางบ่อป่ะ
นี่ฮะนี่ก็ไซส์สวยนะฮะ โอ้โหนี่ไซส์ อ่ะพี่ทนจับ
ไซส์กำลังได้ครับ
โอเคเดี๋ยว หว่านต่อเลยนะมาครับ
เอาเลย ว่าเอาไปมุมนู้นแหละ นั่นแหละ
หวานง่ายนะ
หว่านง่ายหว่านง่ายมาก
ถึงพื้นแล้วดึงเลย ดึงเลยครับจะเจอตัวไหม เอาโดน เหมือนเดิมครับ
อ๋อได้อยู่ครับได้อยู่ได้อยู่
โดนเหมือนเดิม โดนนะฮะ ไล่3 นิ้ว 4-5 ตัวเลย ได้อยู่ครับดูกัน
มีแหติดไว้ครับไม่มีผิดหวังครับผม
นี่
สมภาวะเศรษฐกิจอย่างเงี้ยฮะ
หาปลานะครับ ซื้อปลาไม่ไหวนะซื้อกินไม่ไหว
ประหยัดได้เยอะครับ
โอ้โหนึกว่าไม่ทัน นี่ฮะไซส์3 นิ้ว
ใครสนใจสินค้าก็
พี่จังเลยครับ
ทักเพจ Fish Jung ได้เลยครับ
นี่ ดูฮะ ได้ทุกช็อตเลย นี่ก็3 นิ้วโอเคพี่
ให้มันหน่อยก่อน เข้าใกล้มันตื่น
เอายัง
เอาเลยพี่ถ่ายไปแล้ว นั่นแหละสวย
มาดูครับพี่มาดูใกล้ๆตรงนี้นะ
เต็มเต็ม
ดูฮะ
เรามาลุ้นกันครับเราจะได้ปลา
กี่ตัว
กี่ตัวครับผม
ดูลุ้น
นี่ครับโอ้โหสวยงามครับ
โอ้ ย เต็มแหเลย
สวยงามสวยงาม
ดูเขาจอดรถนะครับกุญแจไม่ปิดกลางถนนด้วยนี่
<laughs> จอดนักเลงมาก
ดูครับนี่
<laughs> รีบจอดเกินนะ
ปลาเยอะมากสุดยอดนะครับโอเค
โอเคครับไซส์สวยมาก
ใช้สวยใช้สวย ผมว่าถ้ามีช็อตแบบนี้เยอะๆนะ เข้าหมดนะครับเนี่ยตะเพียน
ตะเพียนปลานิลครับ
นี่ไซส์3 นิ้วหมดนะ นี่ปลาตะเพียนก็มีนะ นี่ฮะดู ใกล้เลยพี่
พี่เริ่มถ่ายตั้งแต่เราสานแหแล้ว
นี่ครับนี่ หนักหน้าเลยนะ
ดักหน้าเลยครับผม นั่นแหละสวย
หน้าเลยฮะ
ดักหน้าเลย
น้ำลึกนะ ดึงเลยครับตรงนี้มีหินเยอะด้วยเอารีบดึงเลย โดนก็โดนไม่โดนก็ไม่โดนนะฮะ
น่านก็ยังได้เหมือนเดิมครับ
เอา ได้เหมือนเดิมนะครับ5 ตัวด้วย
6-7 ตัวนู่น
6-7 ตัวด้วยโอ้โห
ข้างบนอีกอะเยอะอยู่ครับผม
ใช่ใช่โอเคฮะ ได้เยอะอยู่ นี่
สวยงามสวยงาม
ได้ทุกช็อตนะ6 ตัวรอบนี้6 ตัวนะเน้น6 ตัวนะครับ สลัดเก็บแล้วพี่
ได้อย่างนี้บ่อยๆไม่ไหวจะกินครับผม
ไหวทำพี่
ไม่ไหวทำครับ
เขาไม่ถึงนะ
เราเห็นตัวของมันเมื่อกี้
ไม่มีวิ่งเลย
ไม่มีวิ่งก็อาจจะไม่มีตัว
อาจจะอยู่ อาจจะอยู่ตรงนี้ นั่นไง ตัวใหญ่ด้วย
โอ้ยได้เว้ยเฮ้ย้
โอ ย
ไม่ผิดหวังเว้ยเฮ้ย
โอ้ตัวใหญ่วะ
ฮัตทิกแล้วตอนนี้ตัว
จะถ่ายรูปก่อนพี่ไป นี่ฮะ
ร่วมโลครับผม
ตัวใหญ่
ครับผม
โอเคนะ
โอเคครับ สวยงาม
ติดเลยอ่ะ
โอ้โหหลายตัวหลายตัวอยู่แต่ติดกระสอบด้วย โอ้โหออกมาเริ่มเลยไซโลหลุด
โอ้ โห ไซโลด้วย
<laughs> ไซโลหลุด
วิ่งได้คลิปได้ช็อตอยู่ไหม
อยู่ในช็อตอยู่ในช็อต
ได้ช็อตอยู่ไหม
อยู่ครับอยู่
ช็อตที่มันปลิวไปนะ
ใช่
อยู่ โอเคพี่ นี่ฮะได้ทั้งหมดกี่ตัวนะ5 ตัว
ห้าตัวห้าตัว
ตัวใหญ่หลุดไปตัวหนึ่งนะ โอเคพี่ปิดเลย